勝機と見ました。絆に祝福の加護を。
舞い散る雪を眺めながら温かい甘酒を飲むというのもなかなかおつなものですね。あなたも付き合いなさい。
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับวันนี้มีอ่ากาชาตัวละครใหม่เนาะแล้วก็มีเนื้อเรื่องอ่าอีเวนต์ใหม่นะครับ แล้วก็มีอัปเดตอีก เรียกได้ว่าอ่าเยอะแยะเลยนะอ่ะเราเหมือนเดิมนะมาดูประกาศกันก่อนเลยดีกว่าเนาะโอเคนะครับอ่าสำหรับประกาศแรกนะครับ กิจกรรมเนื้อเรื่องกิจกรรมภาคที่หนึ่งเชื่อมสายใยผูกดวงใจนะอ่าเริ่มแล้วเนาะเป็นอ่ากิจกรรมกิจกรรมใหม่เนาะเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันนี้นะวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนาะจนถึงวันที่อ่าสิบสี่ มิถุนายนเนาะอ่ะแล้วก็มีเนื้อเรื่องภาคที่สองด้วยนะที่จะเริ่มวันที่ สี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเนาะก็จะเป็นสองอีเวนต์ป่ะอันนี้ผมอ่าไม่แน่ใจนะอ่ะแล้วก็สามารถรับรางวัลได้ถึง สิบแปด มิถุนายนเนาะอ่าสำหรับเศษตัวละครที่เราจะได้ของกิจกรรมนี้ มีไหม นี่นะอ่ะเป็นของเร่นะครับ แล้วก็ของยุยชุดพิธีการเนาะซึ่งเป็นตัวหนึ่งดาวตัวใหม่นะ เป็นตัวหนึ่งดาวตัวใหม่ที่จะแจกในอีเวนต์นี้เนาะก็สามารถฟาร์มกันได้นะอ่ะอันนี้คืออีเวนต์ใหม่เนาะอ่าต่อไปนะครับกาชาตัวละคร limited นะโคโคโรชุดพิธีการเนาะมาให้เปิดกันแล้วนะ ตั้งแต่วันนี้เนาะวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงวันที่ สี่ มิถุนายนเวลา สิบโมงห้าสิบเก้าเนาะอ่ะประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่อวยโคโคโรก็ไปไปเปิดกันได้นะ เป็นโคโคโรร่างที่ ห้า แล้วนะอ่ะคราวนี้เราจะสามารถทำทีม ห้า ครบกันได้แล้วนะ โอเค ต่อไปนะครับ อัปเดตโพสต์อ่าอะไรเนี่ยโพสต์ผลการเล่นมินิเกมไปยังแชท clan อ๋อ เราสามารถส่งผลการเล่นมินิเกมไปให้กับ clan ได้แล้วเนาะแบบอวดกันอะไรงี้นะอ่ะต่อไปนะอ่านี้ค้นหา drop สองเท่าเนาะจบวันที่สองมิถุนายนนะ เริ่มมันตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วเนาะก็สำหรับใครที่อ่า mana ขาดขวด อี เอ็กซ์ พี ขาดก็ไปฟาร์มกันได้เนาะอันนี้โนมอนน่าจะจบแล้วป่ะจบแล้วนะอ่ะโอเค ก็มีประมาณนี้นะฮะเออมีค่อนค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะโอเค ก็มีเนื้อเรื่องกิจกรรม pick up กาชาเนาะหลักๆก็คือกาชานะสำหรับตัวของโคโคโรชุดพิธีการนะอ่า เรียกว่า ยู บี น่ารักมากเนาะอ่ะสำหรับข้อมูลตัวละครเนาะโคโคโรพิธีการรอบนี้อ่าโคโคโรมาเป็นตัวโจมตีสายกายภาพนะที่ยืนอยู่แถวกลางเนาะโอเค ซึ่งอ่า skill โจมตีของโคโคโรเนี่ยจะเน้นไปที่การโจมตีที่เป็น critical เนาะอ่าเวลาตีติด cri damage จะเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลมากเลยเนาะอ่ะเรามาดู skill Union Burst กันก่อนเลยดีกว่านะสายลมบริสุทธิ์แห่งขุนเขาเนาะก็จะ เพิ่ม damage โจมตีกายภาพตอนติด critical ให้ตนเองนะครับปานกลางแล้วก็ทำ damage กายภาพสูงแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตัวเนาะ damage กายภาพก็จะอยู่ที่อ่า สามหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสาม หน่วยเนาะ ให้กับศัตรูตัวเดียวนะแล้วก็จะเพิ่ม damage critical กายภาพให้กับ อ่าตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอ่ะแล้วก็ skill นี้ถ้าติด critical เนาะจะทำ damage เพิ่มจาก สอง เท่าเป็น ห้า เท่านั่นเองนะอ่ะ ก็คือถ้าติด cri skill เนี้ยจะ critical แรงขึ้น นะครับแล้วก็อาจจะได้ buff damage critical เพิ่มขึ้นอีกเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะทำให้อ่าเวลาติด critical ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะอ่ะ skill แรกเนาะพายุฤดูใบไม้ผลินะก็จะทำ damage กายภาพปานกลางนะ damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก หน่วยเนาะให้กับศัตรูตรงหน้าแล้วก็เหมือน Union Burst เลยนะหากติด critical จะทำ damage ห้าเท่าเนาะ อ่ะก็ถือว่าเป็น skill ที่อิง critical อีกหนึ่ง skill นะอ่ะ ต่อไป skill ที่สองเนาะสายลมที่หอมหวนนะอ่ะ skill นี้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวโคโคโรเอง ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง หน่วยนะเพิ่มอัตรา critical กายภาพของตัวโคโคโรเองหนึ่งร้อยหน่วยแล้วก็ฟื้นฟู ที พี อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน่วยด้วยเนาะ โอเคสำหรับ skill นี้ก็เป็น skill buff attack เนาะแล้วก็ buff อัตรา critical นะทำให้โคโคโรติด critical ง่ายขึ้นเนาะแล้วมีการเด้ง ที พี ให้กับตัวเองด้วยนะอ่ะหนึ่งร้อยสิบสี่ หน่วยเนาะ ก็เป็น skill buff ตัวเองนะอ่ะ ต่อไป skill passive นะครับอ่ะเป็น skill อี เอ็กซ์ นั่นเองสายลมแห่งเทพพยากรณ์นะเมื่อเริ่มต่อสู้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวเอง สองพันแปดร้อยยี่สิบ หน่วยเนาะก็เหมือนสายโจมตีกายภาพทั่วไปเลยนะ อ่าหลังจากที่ได้ดูเซต skill ของโคโคโรชุดพิธีการแล้วเนี่ยอ่าผมมองว่า เอาแบบนี้ดีกว่าผมมองว่าตัวตัวละครใดก็แล้วแต่ที่อ้างอิง damage จากค่า critical นะ ผมรู้สึกว่าตัวละครนั้นไม่ค่อยเก่งนะอ่ะสำหรับตัวโคโคโรเนี่ยโคโคโรจะเก่งใน clan battle เนาะเพราะว่าเป็นตัวโจมตีกายภาพเป้าเดี่ยวนะอ่ะ ก็คือเน้นเอาไว้ตีบอสนั่นแหละ แต่กลายเป็นว่า จุดเด่นของโคโคโรเนี่ยจะอยู่ที่ damage critical เนาะซึ่งทำให้เวลาเราตีบอส tier สูงๆเนี่ยมันไม่ได้ติด cri กันง่ายขนาดนั้นนะอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะเออตัวที่เน้นไป อ่าที่ การโจมตี critical critical ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเก่งกับบอส tier สูงๆเนาะ อ่ะ ก็นั่นแหละฮะ ถ้าสมมุติว่าจะเปิดเอามาตีบอส tier ต่ำๆอ่ะผมว่าผมก็ โอเคนะ เออโคโคโรก็เป็นตัวที่แรงดี แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะเอาไปตีบอสแบบ tier สี่ tier ห้าอย่างเงี้ย ผมว่ายังไม่แนะนำเท่าไหร่นะ อ่ะ ตัวอื่นยังมีความสามารถเยอะกว่าเนาะ เออ ก็อันนี้ก็ต้องลองดู แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอวยครกแล้วอยากทำทีมห้าครกนะ ผมแนะนำให้เปิดไปเลยนะ เพราะว่าอ่า ตัวอ่าตู้นี้กว่าจะ rerun ก็อีกสักพักเลยเนาะ แล้วตู้นี้เป็นตู้ limited ด้วยนะ เพราะงั้นเปิดไปเลยนะสำหรับใครที่อวยนะ เปิดไปเลยนะ อ่ะ ถ้าเพชรคุณพอเนาะ โอเคสำหรับผมผมจะเปิดที่อ่าหนึ่งร้อย roll เนาะ โอเคหนึ่งหมื่นห้าพันเพชรนั่นเองนะ อ่ะ ก็ถ้าได้ก็ดีนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค มาสิบ roll แรกไป เราจะเปิดกันอ่าเร็วนิดหนึ่งนะ โอเค เรียกได้ว่าอ่าคาดหวังรุ้งอยู่นะ คาดหวังรุ้งอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวหกดาวตู้ต่อไปก็จะเป็นโยริใช่ไหมโยริผมก็จะ day one ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีแก๊งสามชาติที่จะมา ในส่วนของครบรอบสองปีใช่ป่ะสามปีดิ ครบรอบสามปีปิ้นปิ้นคอนเนาะ ก็จะมีมิโซกิ มิมิ แล้วก็เคียวกะนะ ผมจะ day one สองตัวเนาะ ก็คือมิมิ แล้วก็เคียวกะนะ เพราะงั้นผมต้องการเศษเกลือจำนวนมากเนาะ โอเค ไป roll ที่ยี่สิบนะ เอ่อผมคาดหวังสิบ roll จากการเปิดหนึ่งร้อย roll ก็คือผมคาดหวังรุ้งสักสองใบแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ โอเค ไม่ได้รุ้งอีกแล้วนะ roll ที่ยี่สิบแล้วเนาะ ต่อไป roll ที่สามสิบนะ อ่ะ มา ขอรุ้งใบหนึ่ง
素敵な仲間が増え
ขอรุ้งหน่อย ขอรุ้งหน่อย ขอใบรุ้ง อ่า ไม่ได้เลย โอเค ผมว่า ผมว่า ผมว่าเราต้องเอา เราต้องเอาครกร่างอื่นมาล่อ
雪。
เดี๋ยว
こうして触れてみると、
ขอเปลี่ยนก่อน อ่า
儚いものなのですね。
โคโคโร อาจจะต้องเอาโคโคโรร่าง
あっという間に形が変わり、
เอ่อ ร่างไหนดี
少し
princess ไหม
親近感を覚えます。
โคโคโรร่าง princess เอ้ย เอาร่างนี้ดีกว่า น่ารัก มา ปึ๊บ นี่นะ อ่ะ โอเค เอาชุดว่ายน้ำมาล่อนะ <laughs> โอเค ต่อไป roll ที่สี่สิบเนาะ ไป เราขอรุ้ง รุ้งหน่อย
素敵な仲間が増えますよ。
สี่สิบ roll แล้วยังไม่มีรุ้งเลยนะฮะ ขอไปหนึ่ง โอ้โห เรียกได้ว่าอันนี้คือเกลือนะ โอเค roll ที่ห้าสิบ เอ้ย roll ที่ห้าสิบแล้วน่าจะมีรุ้งสักใบปะ อะไรอย่างงี้
素敵な仲間が増えます
เออสำหรับ rate การออกอ่าใบรุ้งก็อยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ rate การออกโคโคโรอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ เพราะงั้นอ่าก็จะเปิดยากนิดนึงนะโอเคต่อไป roll ที่หกสิบ ขอรุ้งใบหนึ่ง
素敵な仲間が増えますよ。
มาได้แล้วมั้ง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ปึ๊บโอเคทองสามใบ เฮ้ยทำไมมันเศร้าจังอะ แบบไม่มีให้ลุ้นหน่อยเหรอ โอเคโรที่เจ็ดสิบ ขอลุ้นหน่อย
素敵な仲間が増えますよ。
ขอลุ้นหน่อยขอลุ้นหน่อย เฮ้ยโอเคใบที่เจ็ด โอเคใบแรกโยรินะใบที่สองโยริอีกแล้วใบที่สามริมะใบที่สี่โยริอีกแล้วนะ ใบที่ห้าคุกะใบที่หกเรโอเคใบต่อไป โคโกโร่มา โอเคอีลิยาเนาะ เออหลุด rate อ๋อหลุด rate โอเคต่อไปใบที่แปดสิบ ใบที่แปดสิบขอรุ้งอีกใบ ขออีกใบหนึ่ง
素敵な仲間が増えますよ。
ร้อยโลเราคาดหวังรุ้งที่สองใบนะเออแต่ว่าไม่รู้ได้หรือเปล่าเนาะโอเค แปดสิบโลแล้วนะเราเพิ่งได้หลุด rate มาหนึ่งใบเนาะต่อไป roll ที่เก้าสิบ roll ที่เก้าสิบ มาหน่อยมาอืม โอ้ มันเกลือซะเหลือเกินโอเคต่อไป roll ที่หนึ่งร้อยเนาะ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะขอรุ้งอีกใบหนึ่งขอรุ้งใบหนึ่ง มาไหม
素敵な仲間が増えますよ。
มาหน่อยขอละ ขอละขอละ โอเค ไม่ได้เนาะโอเค ไม่ได้ทั้งเอ่อโคโคโระแล้วก็ไม่ได้ทั้งรุ้งสองใบด้วยนะเรียกได้ว่าอย่างเศร้าเนาะ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย